ดูดวงชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุน ดวงชะตาดี อำนาจบารมีวาสนา เงินทองพุ่งเข้าหา งูใหญ่ให้โชค ดวงชะตาตกตำแหน่ง The Lover จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวที่ท่านจะได้รับโชคเงินทองบารมีวาสนา จะได้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ดวงชะตาของท่านพุ่งแรง ปัญหาต่างๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเป็นเศรษฐีเงินล้าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้าน โชคชะตาอำนาจบารมีจัดหนักจัดเต็มอัศวินถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มาร โชคชะตาของคุณไม่ธรรมดาดวงชะตาของคุณยิ่งใหญ่ ความเร่าร้อนร้อนแรงเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งเอเมอรัลด์ ความเร่าร้อนเกิดขึ้นในโชคชะตาอยากจะรวยเดี๋ยวนี้อยากจะปังเดี๋ยวนี้อยากจะประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ง่าย ต้องเริ่มริเริ่มปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี เมื่อถึงเวลาจะเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด โชคชะตาตกตำแหน่งครอบครัวไปไหน ครอบครัวอุปถัมภ์ค้ำชูครับสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาสนับสนุนรื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาตกตำแหน่งยาจกจะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆนะครับผมเพราะว่าสิ่งดีๆมันเข้ามาแล้วท่านควรที่จะต้องคว้าไว้ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนามุ่งตรงไปข้างหน้าแล้วท่านจะได้รับทรัพย์ จะเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีมีโชคมีลาภตกตำแหน่งถ้วยทอง จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชคพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ท่านจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีอัศวินถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มาร ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตารับทรัพย์รวยโชค จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มรอท่านอยู่แล้ว เตรียมตัวเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีรวยเลยรวยต่อแต่นี้ไป ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ อัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเตรียมตัวเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี จะเจริญรุ่งเรืองทันดีทันใดโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจัดหนักจัดเต็ม สิ่งต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ท่านยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ ยิ่งมีโชคเงินทองบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมา จะมีคนเข้ามาประจบประแจงเลียแข้งเลียขาครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาควรที่ต้องออกเดินทางไปหา อย่าอยู่เฉยๆโชคลาภของท่านอยู่ทางทิศตะวันออก มองไปข้างหน้าท่านจะได้ค้นพบ ท่านจะได้พบได้เจอได้พูดคุย ได้ต่อรองได้เจรจา ได้ตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในดวงชะตาจะมีคนอายุน้อยกว่านำพามาให้ โชคชะตารื่นเริงสังสรรค์แจ่มชื่นได้พบกับหุ้นส่วนหุ้นร่วมหุ้น ที่จะทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแน่นอนครับการเจ็บปวดรวดร้าวเป็นเรื่องปกติต่อเมื่อท่านร่วมหุ้นกับใครบางคน นะผมแต่ว่าถ้าท่านเป็นระบบแบบแผนตามจัดแจงตามแบบแผนประเพณียืนหยัดต่อสู้ตามสิทธิ์ของท่านท่านก็จะได้สิทธิ์ของท่าน มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาไปไหนไม่ได้เลยต้องคอยดูสิทธิ์ของท่านเพราะแบบนี้มันก็เหนื่อยสิครับเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องหลบหลีกแก้ไขปรับปรุงวางแบบแผนให้ดีจิตใจที่อ่อนโยนจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นพูดจากับใครผู้หลักผู้ใหญ่อ่อนโยนเข้าไว้ ครับผมอย่าขึ้นนะครับเด็ดขาดเพราะว่าปัญหาต่างๆความเร่าร้อนจิตใจมันเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีเมถุนใครบางคนจะนำพาเหรียญใหญ่มาเริ่มมาทำให้ท่านเปลี่ยนทัศนคติ นะครับรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำรู้สึกแก้ไขปรับปรุง ครับผมก็ต้องแก้ไขไปเรื่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตากล้าหาญปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเตรียมตัวเฮลั่นบ้าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะผมเหรียญใหญ่รอท่านอยู่แล้วแจ็คพอต72ล้าน นะผมเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จข่าวที่ทำให้ท่านรับทรัพย์รวยโชค จะมีการจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด จะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านอาจจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันนะครับผมถ้าท่านเป็นนักศึกษาอยู่นะครับจะได้เรียนจบ ถ้าท่านเป็น นักศึกษาที่กำลังจะไปเรียนต่อจะได้เรียนต่อ ท่านจะได้ทำอะไรตามสมหวังดังใจหมายนะครับอะไรมันลงล็อกไปหมดเลย นะครับเรื่องความรักถ้าเรียกโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะมีข่าวดีเจรจาต่อรองเข้ามาสินสอดทองมั่นพูดคุยเจรจาได้เปรียบเป็นอย่างมาก โชคชะตาของชาวราศีเมถุนจะได้เปรียบถ้าท่านเป็นชายท่านอาจจะได้เปรียบถ้าท่านเป็นหญิงท่านอาจจะได้เปรียบนะครับสลับกันนะครับถ้าท่านเป็นชาวราศีเมถุน นะผมสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านชาลอตมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกท่านควรที่จะต้องเจรจาต่อรองกับทวยเทพขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาชิงไหวชิงพริบแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตารุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ นะผมจะได้ไล่รับข่าวดีได้รับข่าววิวาข่าวมงคลได้รับการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นะผมข่าวดีข่าววิวาจัดหนักจัดเต็มนะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านได้อาจได้พูดคุยกับใครบางคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูธุรกิจการงานของท่าน นะครับผมจะมีโชคลาภครั้งใหญ่เข้ามานะครับผมแต่ว่าท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณีก็คือการจัดแบ่งเงินให้เหมาะสม นะครับผมอาจอย่าผิดพลาดอย่ารอช้าที่จะต้องจ่ายคืน ท่านจะได้มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคจะได้จัดหนักจัดเต็มด้วยอำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้าน ทางด้านสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับสิ่งต่างๆที่เข้ามาประเดประดังแห่งความสุข นะครับผมการที่ท่านได้ออกเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆท่านจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับได้จัดแจงตามแบบแผนประเพณีได้มีความสุขรุ่งโรจน์ชะตาชีวิตได้แปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเตรียมตัวรวยรวยรวยออกจากนี้ไป จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลมันเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นนะครับผมท่านก็ใครชวนไหนก็ไปนั่นแหละนะครับข่าววิวาข่าวมงคลก็ไปนะครับผมไปนั่งฟังหรือว่าไปนั่งคุย จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีก็ดวงจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรงดวงชะตางูใหญ่มาให้โชคสังเกตให้ดี รูปรสกลิ่นเสียงอาการต่างๆเขาจะเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเงินทองพุ่งเข้าหานะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ นะครับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเมื่อถึงเวลาสิ่งที่ใช่สิ่งที่เห็นจะบังเกิด นะครับผมสุขสมสมหวังตั้งใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปหมอซันได้ครับนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ใครไม่กดสมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกเข้ากลุ่มดูคลิปพิเศษของราศีเมถุนนะครับสวัสดีครับ